สำหรับแฟนคลับ เอฟ ซี เสียงวิหคพี่น้องคะหลังจากที่สองบอสนะคะ เดินทางไปยังประเทศเกาหลีค่ะ แล้วหลายคนต่างก็รอคอยว่ามื้อใดสิเป็นมื้อกลับมาของสองบิ๊กบอสนะคะ ล่าสุดพี่น้องคะมื้อนี้ยายสิทธิ์มีข่าวดีมาบอกค่ะ เพราะว่าวันที่ สิบสาม ที่จะถึงนี้นะคะ เตรียมต้อนรับพระเอกหมอลำเสียงวิหคบอสนกพงศกรกับย่านุนะคะ เพิ่นสิเดินทางกลับมาประเทศไทยภายในวันที่ สิบสาม นี้ค่ะพี่น้องคะถือว่าเป็นข่าวดีมากๆสำหรับแฟนคลับ เอฟ ซี นะคะ หลายคนต่างกับตั้งตารอค่ะว่าบอสนกบอสนุจะกลับมาเมื่อไหร่นะคะ นี่แหละค่ะเป็นข่าวดีของมือนี้เลยค่ะ เพราะว่าพ่อเดินทางกลับมาภายในวันที่ สิบสาม ที่จะถึงนี้เนาะค่ะมื้อนี้ก็วันที่เก้าแล้วพี่น้อง อีกแค่สี่วันพี่น้องคะตั้งตารอเตรียมตัวรอได้เลย รอชมความหล่อของพ่อจ๋าพงศกรของน้องอาอายสกุลค่ะสิบวันแล้วก็สิบสองวัน แต่ความที่แบบว่ายังเพิ่นต้องถ่ายรูปออกมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นขออนุญาตถ่ายผ่านฟิลเตอร์ออกไปนะคะ เพราะว่าหน้าเพิ่นยังบวมยังเขียวยังซ้ำอยู่ค่ะของสิบสองวันของเมื่อวานเนี่ยพี่น้องเป็นวันที่สิบสองหลังจากการผ่าตัดนะคะ กับถ่ายออกมาให้พี่น้องได้เห็นคือเพิ่นเข้าใจแฟนคลับ เอฟ ซี ค่ะว่าอยากเห็นเรียกร้องมาหลายนะคะ เพิ่นก็เลยถ่ายนะคะ ทั้งๆที่หน่วยตาเพิ่นยังแดงอยู่เลยพี่น้อง แดงมากด้วยนะคะ ตอนตอนนี้ค่ะกว่าจะถึงวันที่สิบสามก็คงจะมีดีขึ้นมั่งละนะคะค่ะ นี่ค่ะถือว่าเป็นเรื่องเล่าที่ดีนะคะสำหรับแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ตั้งตารอนะคะ ที่สำคัญพี่น้องค่ะสำหรับเสียงวิหคในฤดูกาลนี้พี่น้องข่าวดีอีกเรื่องก็คือนางเอกสาวดาวจรัสฟ้าแพรวธิดาที่ได้เห็นออกมาผู้จัดการของน้องแพรวได้ออกมาโพสต์ก่อนหน้านั้นพี่น้องว่าได้ทำเรื่องยื่นวีซ่าให้กับน้องแพรวนะคะ ที่จะเดินทางไปยังประเทศเกาหลี เพื่อสิไปเสริมความสวยออกมาให้ได้ความสวยความงามให้คู่ควรกับพระเอก นั่นแหละค่ะพี่น้องถือว่าเป็นข่าวดีมากๆสำหรับฤดูกาลนี้ของหมอลำเสียงวิหคพี่น้อง ตอนนี้แม่ๆตั้งกับตั้งตารอใจจดใจจอมากๆค่ะนะคะ นี่แหละค่ะพี่น้องคะสำหรับฤดูกาลที่จะถึงนะคะ คาดว่าเสียงวิหคมีอย่างมาอัปเดตมีอย่างมาเซอร์ไพรส์พ่อแม่พี่น้อง เยอะแยะมากมายค่ะที่เดินทางกลับมาวันที่สิบสามได้ที่ยี่สิบที่จะถึงนี้พี่น้องหลังจากที่วันที่สิบสามเดินทางกลับวันที่ยี่สิบมีไลฟ์กลุ่มปิดสำหรับเสียงวิหคพี่น้องคะ ตั้งตารอรอเข้ากลุ่มรอซื้อบัตรจองตั๋วเข้าไปคาดว่า กลุ่มปิดในวันที่ ยี่สิบ ที่จะถึงนี้นะคะ พี่น้อง ซื้อบัตรจองตั๋วเต็มแน่นอนค่ะ เพราะว่าคิดฮอดคิดถึงเหลือเกินบ่ว่าสิเป็นอาอายสกุณาพรนะคะ แล้วก็พ่อจ๋าพงศกรหลายคนค่ะ ตั้งกันคิดฮอดคิดถึงทุกๆคนนั่นแหละค่ะ ในวงเสียงวิหคค่ะ แล้ววันที่ ยี่สิบ ที่จะฮอดนี้มีหยังมาแสดงให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งรอติดตามค่ะ ผลงานของเสียงวิหคค่ะ ที่แม่แม่แฟนคลับ เอฟ ซี หลายคนต่างกับต่างตารอถือว่า งานนี้นะคะ คุ้มเกินคุ้มค่ะถ้าเบิ่งว่าเพิ่นสิออกมาในรูปแบบใดนะคะ ของวันที่ ยี่สิบ เดี๋ยวรอบอสนุเพิ่นกลับมาเป็นทางการก่อนค่ะพี่น้องว่าเพิ่นสิออกมา ขายบัตรหรือว่า บัตรกลุ่มปิดนะคะพี่น้องราคาเท่าใดจังใดยังไง เดี๋ยวสิมาอัปเดตอีกรอบนึงนะคะพี่น้องค่ะถือว่าเป็นเรื่องราวข่าวดีมากๆที่แม่ๆหลายคนต่างก็ตั้งตารอนะคะ ล่าสุดค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะหลังจากที่บอสนกนะคะเพิ่นได้ออกมาอัปเดตนะคะขอเข้าโครงหน้าของเพิ่นนะคะให้พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ได้เห็นค่ะเพิ่นก็บอกว่าตอนนี้ยังยิ้มบ่ได้ค่ะเพราะว่าแผลที่หมอคุณหมอได้เห็นน่ะคืออยู่ในช่องปากทั้งหมดเลยพี่น้องแล้วก็ยังยิ้มบ่ได้ค่ะแต่เพิ่นก็ยังออกมาถ่ายรูปให้แม่ๆแฟนคลับ เอฟ ซี ได้เห็นเค้าโครงนะคะให้หายคิดฮอดคิดถึงค่ะถ้ากลับมาเมืองไทยแล้วนะคะอ่ากสิออกมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นความรอความนกนะคะหลังจากที่ออกมาอัปเดตหน้าออกมาอัปเดตหน้านะคะซึ่งเป็นวันที่สิบสองของการผ่าตัดนะคะแล้ว เพิ่นก็ยังยิ้มยังหัวบ่ได้พี่น้องเพิ่นเลยบอกว่ารอให้มันยุบดีๆเบิ่งแน่เบิ่งแบบหน้าสดๆก่อนเด้อครับฮ่าฮ่าอันนี้มันผ่าน ฟิลเตอร์ว่าซั่นพี่น้อง ค่ะรอรอมากๆจ้าว่าซั่นพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี เข้าไป เห็นหน้าเพิ่นนะคะก็บอกว่า รอซ้ำนี่ก็รอแล้วขนาดบ่ค่อนยุบพี่น้อง ขนาดหน้ายังบวมยังเขียวอยู่ก็ยังมีเค้าโครงความรอนะคะพี่น้องถาเบิ่งก็แล้วกันค่ะว่า จริงๆแล้วหน้าสดเพิ่นบอกว่ารอเบิ่งหน้าสดก่อนตอนนี้มองผ่านฟิลเตอร์ไปก่อนเพราะว่าหน้ายังเขียวยังช้ำอยู่นั่นล่ะพี่น้องก็อยากให้เห็น พี่น้องแฟนคลับนะคะที่คิดฮอดคิดถึงได้เบิ่งความงามของบ่อยากให้เห็นภาพอีหยังที่ออกมาบ่ดีนั่นล่ะพี่น้องเพิ่นก็เลยถ่ายรูปผ่านฟิลเตอร์ออกมาให้พี่น้องได้เห็นนะคะถือว่าบอสนกพงศกรนะคะ ยอมเจ็บในครั้งนี้เกินคุ้มอีหลียอมเจ็บยอมเสียเสียเงินในกระเป๋านั่นแหละพี่น้องแล้วก็เจ็บตัวเองพร้อมนี่คือการเสียสละ ร่างกาย เสียสละทรัพย์ในกระเป๋า เสียสละความเจ็บความปวดในร่างกายเพิ่นน่ะทำเพื่อแฟนคลับ เอฟ ซี ยายสิทธิ์มองแบบนี้เด้พี่น้องยายสิทธิ์ว่าบอสนกพงศกร ยายสิทธิ์มองว่าบอสนกพงศกร ทำในครั้งนี้เป็นการลงทุนเพื่อแฟนคลับ พี่น้องมองคือกันบ่ค่ะ เพราะว่าเฮานะคะ ก็อยากเห็นบอสนกพงศกรในความหล่อความเป๊ะความงามค่ะบ่มีผู้ใดอยากเห็น บอสนกแบบถ้าเพิ่นขี้ฮ้ายแล้วเฮาเบิ่งแล้วมันสิมีความสุขบ่ล่ะค่ะ นี่ล่ะเป็นการลงทุนเป็นการยอม ควักกระเป๋ายอมเจ็บตัว เป็นการลงทุนเพื่อแฟนคลับ เอฟ ซี จริงๆค่ะ แฟนคลับ เอฟ ซี ได้ถึงขนาดนี้เลยพี่น้องค่ะ นี่แหละค่ะสำหรับฤดูกาลปีที่ห้ารออัปเดตความเคลื่อนไหวของเสียงวิหคนะคะ เมื่อนี้ค่ะ ฝากเรื่องเล่าวของ บอสนกพงศกรนะคะ ไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ